เนาะ我们吃饱
โมชเปอร์
ก็พอจะเกี่ยว我们吃饱
โมชเปอร์
มือพัตตี
มากาพาตี
แต่นี่ไงอี
ไงอี
จะแลคอรา
จะแลคอรา
แกลหมูปู
แกลหมูปู
แล้วตาหูถาชกละ
แล้วตาหูถาชกละ
หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่ง
ตำบลบ่อแก้ว
ตำบลบ่อแก้ว
อำเภอเสมิง
อำเภอเสมิง
จังหวัดเชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่
จะมีและจูรี
มีจูรี
จะดีสิลี
จะจูรี
อ๋อจะสิลี
จะเปลี่ยนตั้งแต่จูรี
ฮะ แต่นี่ไง จะแลเข้าเว
จะแลเข้าเวน
จะข้อกว่า
จะข้อกว่า
มอตปูมอตกา
มอตกูมอตกา
เล่เฮทอเฮลอ
ก็ต้องเฮลอ
เลิกแลหมูปูอี
เล่ปูอี
จะบากว่า
จะบากว่า
มาซาดีลอ
มาซาดีลอ
โลเซีย
โลเซีย
โอเลบอกอเลเวกีแม่
โอเลเวกีแม่
แม่ทอเลเวစီဘခေါ
เลเวစီဘခေါ
เซเวบา
เซเวบา
မေဝဒါလေမူမေဝဒါလေဇောခဲအီ
မေဝဒါခဲအီ
တကျူရချာ
တကျူရချာ
လောဖလီဒိုမာ
လောဖလီဒိုမာ
မေဝဒါ
မေဝဒါ
တကျတချာမီဝဲလေ
မီတချာလေ
တချာညလော
ချာလေကိုဗစ်
อ๋อတချာကိုဗစ်မြ
မေ
อ๋อทีนี้ไงไปเฮดบลึกอ่ะ
ไปเฮดบลึกอ่ะ
เดี๋ยวจะมีเลจุย
มีเลจุย
อ่ะนี่มีเลจุยเลซาย
อีอี
เย่
ที่เดินนี่
เนี่ยมากว่าเราได้มีเนี่ย
เออ
ครับผมสวัสดีครับ
มากว่าเราได้มีเนี่ยจะจะจะก็เราจะมีเลจุย
เออ
นั่นมี
มีเลจุรินะ
จุรินนัสกุยล่ะเออกว่าเราบาเลยซอดอกว่าเราบากาเบลเลยเนี่ยมือถือกะ
นี่บอล
ในมือนอนเนี่ย นึกว่าแกเลยกะจุริ
นึกว่า
นึกว่าแกเลยกะ
เนี่ย
โบลีนี่ ที่นี่นึกว่าแกแบบพอมา
นี่นึกว่าแกแบบพอมาจี
และโอนาเดและเดบู และเพื่อตาออเดและเดบู เบาขอสู้และเดบู เปอปิลิตาชาโควิด ภาษีประชากรมือนี่โลโควิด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  มือเชเชโปโอเลเด มือฮาฮาโปโอเลเด เลเลเกเกเดเซเล แต่พี่ตามาเดโอเล ปกโลปเจเดโอเลโลโควิดโลโควิด ผู้ช่วยสาวพาก็มา
สาวก็มา
ผู้ช่วยยานะ
ผู้ช่วยยานะ
กายาป่าก็มาพัติกายาป่าโอเค
อืมเดี๋ยวมูลิคิโยนเลย
อ๋อมูลิคิโยน เจ้าโควิดเอ้ยชีซีเนก็ลอมา ปาปิลีนากองกา โอบุปเตเก ฮาเสดากว่าเพลงเพลงโลโควิดโลโควิดเออนี่นะกะ โลโควิดโลโควิด ไปหาเธอก็ไม่กล้าไป
ไป
ไปซื้อกับเขาก็ไม่กล้าไป ตลบซ่อนอยู่ในบ้าน โรคโควิดมันน่ากลัวติดเชื้อลมตายกันทุกวัน
วัน
โรคโควิดโรคโควิดจูริบาโควิดเดี๋ยวจะเมีย
นั่นเลย
โรคโควิดโรคโควิด ทุกทุกเช้าต้องอยู่ในบ้าน ทุกทุกเย็นต้องอยู่ในบ้าน ไปไปมามาไม่ได้เลยไม่มีงานก็ไม่มีเงิน ไม่มีเงินจะไปหาจูรีน เจ้าโควิดเอ้ยเมื่อไรจะหายสักที สงสารฉันบ้าง โอ้ โรคโควิด ที่มาหาเนี่ยเราเรื่องบอกก็เนี่ยเรื่องว่าเราเดินสถานกันแล้ว
สระสุชาเนี่ย
สระสุจ้าอายุหรอ
โล ก็สุเลเน่
เนี่ยเราก็สุเลยหรอ เราเราที่เหรอ
โอโลเน่เน่
โอ้เตาทับเฮาเฮานะ
เราต้องหาเว
อ๋อ
เกสระฮออาเซีย
เกสระเนาะ
ฮอฮา
ทีนี้เป็นไรข้ออะไรจูรีเนาะ
เม
เนพติกัญญาปา
เม
เนผู้ช่วยสาวคำ
มุตสักกะ
พุทธนาปาอันนี้ก็เอาออที่มามาออที่ตามมาซะเหรอ
พุทธนะ
ฮะ
อที่อที่มาม่าก็มาหาเลย อามาเลียวก็มาหา
อ๋อ นี่แหละ
อามาเลียว的呢
อามาเลียว
嗯那个带这个
จีรีป่า
จีรีป่า อ๋อที่ที่ป่า
เจ้าโควิดเอ้ยเมื่อไรจะหายสักทีสงสารฉันบ้าง โอ้โรคโควิด โรคโควิดโรคโควิด
โรคโควิด
โรคโควิดโรคโควิด เราต้องป้องกันนะครับวันนี้เรามาเข้าด่านใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เข้าด่านที่ไหน เหรอ
ห้วยฟาง
เออห้วยฟาง ตำบลจะหรอ
ตำบลบ่อแก้ว
อำเภอ
อำเภอจังหวัดเชียงใหม่
อำเภอจังหวัดเชียงใหม่เราจะแล่
อำเภอเสมิง
เราจะมีเลือดตาจุยจุยในหม้อ
มีตาจุรี
ตาจูรีนะตาจูรีนะตาจูรีก็พอกี่
ก็บุบัว
ตาจูรีอดีเซลี
ตาจูรี
อ๋อ ไม่มีเลยเนี่ย